สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสาวไทยที่ไปเติบโตแล้วก็ไปดังในเกาหลีในเรื่องของไอดอลหรืออะไรต่างๆนะครับแน่นอนว่ามีหลายคนที่เป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง แต่ว่าเราจะมาพูดถึงสาวไทย สอง คนล่าสุดกับวง Baby Monster ที่เดบิวต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับยอดวิวสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของการเดบิวต์ก็คือ สิบสาม ล้าน แน่นอนนะครับว่ามีคนชมก็ต้องมีคนติ ว่ากันว่าก็มองว่าอุ้ยมันดูเชยนะเรื่องของการแต่งตัวหรือเรื่องของสไตล์เพลงอะไรต่างๆ นานา คือวงนี้เป็นวงที่ค่อนข้างอินเตอร์ แล้วก็รวบรวมศิลปินที่ผมมองว่ามาจากประเทศที่เป็นแม่เหล็กของวงการบันเทิงเลย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไทยแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ โดยที่จะมีญี่ปุ่น สอง คนไทย สอง คน แล้วก็มีเกาหลีใต้ สาม แต่ว่าจะมีคนหนึ่งก็คืออายองเนี่ยเขาด้วยเหตุผลทางสุขภาพเขาก็เลยขอพักนิดนึงจาก เจ็ด คนก็เหลือ หก คนตามนี้นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความภาคภูมิใจของคนไทยแหละที่ ศิลปินไทยก็เป็นคนไทยเนี่ยไปเติบโตแล้วก็ไปโด่งดังที่ประเทศเกาหลีใต้ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้แน่นอนเพราะว่า Baby Monster เนี่ยทาง วาย จี ก็คงจะปั้นเพื่อที่จะเอามาแทน Blackpink ซึ่งเรื่องของอนาคต Blackpink เนี่ยไม่ทราบว่าจะยังไงแต่ว่าของอย่างนี้มันมีขึ้นมีลงนะครับเมื่อถึงจุดที่จะต้องลงเนี่ยก็น่าจะเป็นวงเนี้ย Baby Monster ที่อาจจะขึ้นมาแทนได้ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงสมาชิกในวงครับมีทั้งหมด เจ็ด คนก็คือลุกะ พาริตา อาสะ อายอน รามี โลล่า และชิกิต้าครับทั้งหมด เจ็ด คนโดยที่ สอง คนที่เป็นญี่ปุ่นก็คือลุกะ แล้วก็อาสะ ส่วนคนที่เป็นไทยเนี่ยก็จะมีทาง ชิกิต้า แล้วก็พาริตาครับ เกาหลีก็จะมีรามี โลล่า แล้วก็อายอน เราก็จะมาดูสมาชิกในวงแต่ละคนนะครับว่ามีใครบ้าง คนแรกก็คือลุกะครับ ชื่อจริงคาวาอิลุกะตำแหน่งเต้นแล้วก็แรปวันเกิด ยี่สิบ มีนาคม สองพันสอง ราศีมีน ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า สัญชาติญี่ปุ่นครับผม ลุกะเนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินสัญชาติญี่ปุ่นคนแรกของ วาย จี พร้อมกับอาสะนั่นเอง เคยเดบิวต์ในวงเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นที่ชื่อว่าชิบุทรี Project เคยสังกัดอยู่ค่ายเพลง Platinum Production ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ก่อนที่จะเข้า วาย จี ในปี สองพันสิบแปด ผ่านการออดิชั่นของ วาย จี ด้วยเพลง Top Off ของ ดี เจ Kale คนต่อมาครับอาสะชื่อจริงก็คือเอนามิอาสะชื่อเล่นก็คิมอาสะตำแหน่งก็คือแรปเต้นเกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันหก ครับราศีเมษส่วนสูงน้ำหนักหรืออะไรไม่ได้บอกไว้ครับก็เป็นศิลปินสัญชาติญี่ปุ่นคนแรกของ วาย จี พร้อมกับทางลูกะนั่นแหละเคยเล่นละครเพลงเรื่อง Lady Bird Green Musical ในปี สองพันสิบเจ็ด เข้าสังกัด วาย จี ในปี สองพันสิบแปด ออดิชั่นด้วยเพลง Weekend Warrior ของ เอททีน Kids ถนัดเต้นฮิปฮอปนะครับอยากเป็นนักร้องตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบแม่ของอาสะเป็นแฟนวงบล็อกบีอาสะเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนสอนเต้นเป็นคนถนัดซ้ายพูดภาษาญี่ปุ่นอังกฤษได้เล็กน้อยและภาษาเกาหลีที่ค่อนข้างคล่องแคล่วเลยทีเดียวแหมเรียกว่าต่อยอดได้ ก็อายุน้อยทั้งคู่นะครับ เพราะว่าลูกะเนี่ยสองพันห้า อาสาเนี่ยก็ สองพันหก เรามาดูศิลปินไทยบ้างครับพลิตาชื่อจริงก็คือพลิตาบุญภักดีทวียศ ตำแหน่งร้องเต้นวันเกิด ยี่สิบหก สิงหา สองพันห้า ราศีกัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร สัญชาติไทยนะครับ เป็นศิลปินไทยคนที่ สาม ต่อจากลิซ่าแบล็คพิงค์และชิกาต้าอาชิกิต้าของ Baby Monster จริงๆ ถือว่าเดบิวต์พร้อมกับชิกิต้าด้วย มีชื่อเล่นภาษาไทยว่าลูกแพร อดีต ซี อี โอ ของ วาย จี บอกว่าพลิตาเนี่ยเหมือนหลุดออกมาจากหนังดิสนีย์เพราะสวยและถ่ายรูปขึ้นกล้องมาก <laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวพลิตาเป็นเด็กฝึกอยู่ใน วาย จี ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบ ระยะเวลาฝึกราวๆ สอง ปีครึ่งพลิตาเนี่ยออดิชั่นด้วยเพลง How You Like That ของ Blackpink และผ่านการออดิชั่นจากจำนวนผู้สมัคร หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก คนพลิตาชื่นชอบลิซ่า Blackpink มากเป็นพิเศษ ชอบดูแอนิเมชันสามารถพูดไทยอังกฤษและเกาหลีได้ดี เคยเรียนที่โรงเรียนนานาชาติรุ่งฤดี เล่นกีตาร์ได้ เคยได้รางวัลที่ หนึ่ง และรางวัลใหญ่จากการประกวด Inter Model Thailand ด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เรามาดูสาวน้อยไทยอีกคนนึงครับ เป็นมักเน่หรือเป็นน้องเล็กเลย เพราะว่าเกิดปี สองพันเก้า เท่านั้น อายุ สิบสี่ ปี ชื่อในวงก็คือชิชิกิต้า ชื่อจริง ริรชาพรเดชาพิพัฒน์ ตำแหน่งร้องเต้นแรป โอ้โหเยอะมากมาย เกิด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันเก้า ครับผม ราศีกุมสัญชาติไทย เป็นศิลปินไทยคนที่ สาม ต่อจากลิซ่าแบล็คพิงค์และพลิตา ก็ถือว่าเดบิวต์พร้อมกันนะครับ เกิดภูมิลำเนาก็คือจังหวัดนครราชสีมา เคยเรียนอยู่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมา เกิดเป็นสมาชิกที่ใช้เวลาฝึกสั้นที่สุดเพียง หนึ่ง ปี เก้า เดือนตั้งแต่มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ออดิชั่นด้วยเพลง In the Name of Love ของมาร์ติน แกริกส์และเบเบ้เร็กซ่า ชิกิต้ามีชื่อเล่นภาษาไทยว่าแคนนี่ พูดภาษาไทยและอังกฤษได้ดี และกำลังเรียนภาษาเกาหลีอยู่ ชิกิต้าชอบสีสันสดใสตกแต่งห้องนอนด้วยสีสว่างๆมากมาย แล้วก็มี Blackpink เป็นแรงบันดาลใจในการเป็นฟิลิปปินส์เป็นศิลปิน ชอบไข่นกกระทาลมควันนี่คืออาหารนะครับ ส้มจีนและไอศครีมช็อกโกแลต เป็นน้องสาวของ Copper The Star Idol และ เจ็ดแปดเก้า Trainee และตัวชิกิต้าก็เคยอยู่วงเต้น cover Red Rose ด้วยครับ สำหรับ ยานยอนอันนี้น่าจะเป็นคนใน วาย จี เนี่ยเขายานยอนซอกนะครับเลือกชิกิต้าเข้า Baby Monster ด้วยเหตุผลว่าเป็นสมาชิกที่มีศักยภาพสูงที่สุดที่จะพัฒนาไปได้อีกไกล ยานยอนซอกก็เป็นอดีตผู้บริหารเป็นอดีตประธานบริษัทของ วาย จี นั่นเองครับ ขออภัยครับต้องเรียกว่าประธานกรรมการบริหารพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นเจ้าของเป็นอดีตเจ้าของนั่นเองก่อนที่จะโดนคดีหรือว่าอะไรไป มาดูทางฝั่งสาวเกาหลีบ้างครับคนนี้ครับอายอนที่พักด้วยเหตุผลสุขภาพแต่ว่าเรามาทำความรู้จักนิดนึงชื่อว่าจงอายอนชื่อจีนก็มีนะครับเจิ้งหยาเซียนตำแหน่งร้องแรปเต้นเกิด สิบเอ็ด เมษายน สองพันเจ็ด ราศีเมษ อายอนเกิดที่เมืองชุนชอนจังหวัดกังวอนเกาหลีใต้เรียนอยู่โรงเรียน ฮันลิมอาร์ตไฮสคูล แล้วก็เรียนอยู่ชั้นคลาสหนึ่งถึงถึงหกแผนก Applied Music เป็นคนที่ชอบเต้นตั้งแต่อายุ ห้า ขวบนะครับ ฝึกอยู่ที่ วาย จี ราว สี่ ปี ออดิชั่นผ่านตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ออดิชั่นด้วยเพลง The Show ของเลงกา อายอนก็มีน้องชายด้วย มีชื่อเสียง ตัวอายอนนี่มีชื่อเสียงในโรงเรียนแล้วก็ยังเรียนเก่งได้เกรดดี พูดได้ สาม ภาษาอย่างคล่องแคล่วทั้งเกาหลี จีน แล้วก็อังกฤษ โดยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ ห้า ขวบ และเรียนภาษาจีนตั้งแต่ เจ็ด ขวบแหมเป็นเด็ก สาม ภาษากันเลยทีเดียวครับ คนต่อมาครับ ลามี ชื่อจีนก็ชินฮาลัม ชื่อจีนก็มีด้วยครับ ชื่อว่าเชินเชียหลัน ตำแหน่งร้องแรปเต้น เกิด สิบเจ็ด ตุลา สองพันเจ็ด สูงมากเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ลามีผ่านออดิชั่นและฝึกกับ วาย จี ตั้งแต่สิงหา สองพันสิบแปด ได้รับการฝึกราวๆ สี่ ปี ออดิชั่นด้วยเพลง Good Time by Owl City และ Carly Rae Jepsen และเพลง Look ของ Red Velvet นะครับ เกิดในโซลเกาหลีใต้ เรียนอยู่ในโซล Hanlim Arts High School ที่เดียวกับอายอน เคยถ่ายโฆษณาและเป็นนางแบบเสื้อผ้าและของเล่นเด็กตั้งแต่ สอง ขวบ ชอบโรเซ่แบล็คพิงค์เป็นพิเศษ พูดภาษาเกาหลีอังกฤษได้ดี โดยเฉพาะสำเนียงภาษาอังกฤษถือว่าดีมาก เก่งกีฬาและเต้น ลามีสายตาสั้นปกติใส่แว่น แล้วก็มีน้องชาย คนต่อมาครับ โรล่า ชื่อจริงอีดาอิน ชื่อภาษาจีนก็มีหลี่ซาเหลิน หลี่ชาเหลินนะครับ ตำแหน่งก็คือร้องเต้น เกิด สิบสี่ สิงหาคม สองพันแปด นะครับแล้วก็วงนี้ก็จะมี สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า ครับ เคยอยู่วงเด็กชื่อวง ยู เอส เอส โอ Girl และชื่อในวงตอนนั้นชื่อว่า ยู ห้า มีน้องชายชื่อคังอิน พูดภาษาเกาหลีอังกฤษและภาษาจีนได้นิดหน่อย โลล่าเนี่ยเล่นเปียโนได้ด้วย เคยร่วมแข่งขันในรายการ Man versus Child ของอของเกาหลีนะครับ Man versus Child Korea ในปี สองพันสิบแปด เข้า วาย จี จากการถูกโทรทาบทามจาก วาย จี ให้มาออดิชั่นหลังมีชื่อเสียงจากการเป็นสมาชิกวง ยู เอส เอส โอ Girl สำหรับชื่อโรล่าเนี่ยเป็นชื่อในวงการที่ยางยอนซอกตั้งให้มาจากคำว่าออโรราเพราะเธอเปรียบเสมือนศิลปินที่พร้อมเปล่งประกายเหมือนแสงเหนือสว่างไสวได้รับการเจียระไนที่ดี โลล่าเนี่ยก็สนิทกับชิกิต้าด้วยอายุที่ใกล้เคียงกัน โลล่าดูแลชิกิต้าอย่างดีและช่วยสอนภาษาเกาหลีให้ด้วย ตัวโลล่าเนี่ยเป็นคนชอบแมว ชอบสีม่วงอ่อน ดำและขาว เคยแข่งประกวดวิทยาศาสตร์นานาชาติและประกวดแข่งเปียโน เคยร่วมแสดงในเทศกาลดนตรีของโรงเรียนโลล่าเป็นเพื่อนกับเยมินของนิวจีนนะครับแหมก็เยมินิวจีนเนี่ยเดบิวต์ไปแล้วก็ต้องดูว่า Baby Monster จะเป็นยังไง แน่นอนว่าการเดบิวต์ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ก็มีเสียงวิจารณ์ต่างๆ นานา แต่ว่าเชื่อว่าชาวไทยที่ชื่นชอบ K-POP อยู่แล้วนะครับ ก็คงเป็นกำลังใจให้ศิลปินสาวไทยสองคน ทั้งก็เนี่ยแหละครับผมชิกิต้าแล้วก็ ภริตาก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ